ย่างวนไปวนมา สิไปเป็นเท่าเมียนยังไงนี่ สิไปนอนว่าได้เดี๋ยวเส้นเอ็นยืด อืมเทื่อสักเทื่อบ่สักนั่นน่ะ แล้วหันยังว่าสิลูกบ่ได้ นั่งเออ
อืม
โอเคนั่งพิงนั่งพิงจะมีแฮง ดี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  ดีมาก ดีมาก
ก็มันไปตายเสียน้อย
ฮะ
ก็มันไปตายเสียน้อย
จังไม่ใช่เดี๋ยวข่อยไปเอื้อนมันดักก็บ่เห็น ผ่านมาอยู่นำเจ้าจังว่าจะไปบ้านปุยเห็นเบิดปุยนี่
หาเอิ้นอะไรนะมันอยู่ไสน้อย
จังแม่ จังไดมัน มันจะออกหาเขาอยู่บุมพุ่น
ที่บ้าน
กูหารกันนะ
ชมเพิ่นเลย
ที่หน้าทวดได้อย่างนั้น ฮะ เชียกเลงเนี่ยที่หน้าทวดอ่ะ ทุกกูอาบน้ำไปทวดก็ว่าให้ทุกกูไว้ล่ะอีเป่า ไม่นี่ก็ห่วงของทวดนี่ว่าของไม้เป่า ว่าอาบแต่น้ำไม่ทวดไม่อาบให้หนูเลยไม่สนใจหนูเลยผมว่า <laughs> ไม่รักทวดนะลูก เห็นคิดซี่อาบน้ำให้ทวดกับกู เปียกเปียก กินเหล้าขาโจ ย่างอีกแล้วจะน้อยเด้อ